สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมโรจน์มิลาดครับ
สวัสดีครับผม
แล้ววันนี้ครับผมก็มี feedback มาจากลูกค้านะครับ แล้วก็หลายคนที่เล่นเครื่องเสียงนะครับ ว่าเขามีข้อมูลอยากจะถามเรื่องของเครื่องเสียงครับ หลายอย่าง นะครับ เราก็เลยคิดว่า ทุกครั้งทุกเดือนเนี่ยนะครับ เราจะทำคลิปให้ความรู้นะครับ ในช่องนี้ให้กับทุกท่านนะที่เล่นเครื่องเสียงได้รับรู้ ผมเนี่ยก็จะมีวิทยากรรับเชิญนะครับ ซึ่งจะมาเป็นกูรูครับ แล้วให้ความรู้เนี่ยในช่องนี้นะครับ แล้วก็เป็นตอนพิเศษนี้นะครับ ทุกๆเดือนครับ
สวัสดีครับผมอาจารย์อั๋นคนหูทองแดงนะครับวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากเฮียโรจน์มิลาดนะครับ มา นำเสนอด้านให้ความรู้เกี่ยวกับตัวสินค้านะครับ ผมเนี่ยในวงการก็จะรู้จักกันว่าอาจารย์อั๋นคนหูทองแดงนะครับซึ่งโปรไฟล์ผมเนี่ยคร่ำหวอดในวงการเครื่องเสียงรถยนต์มาเนี่ยก็ประมาณปีนี้เข้าปีที่ยี่สิบหกแล้ว นะครับโดยเริ่มต้นจาก การเรียนรู้เครื่องเสียงรถยนต์นะครับแล้วก็ไปถูกรับเชิญให้ตอบในรายการสวพเก้าหนึ่งในในยุคนั้นนะครับฮีโร่ก็ก็ตอบด้วยเหมือนกันนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ในปีศูนย์สี่เริ่มสอบเป็นกรรมการ ตัดสินให้สถาบันเครื่องเสียงก็คือ ยู แซ นะครับแล้วก็ ดี บี Drag นะครับแล้วในปี สองพันสิบแปด ก็ได้เป็น Event Director ของงานแข่งของแคนของอินโดนีเซียนะครับแล้วก็รับเชิญไปตัดสินในต่างประเทศด้วยนะครับแล้วก็ในในส่วนตัวผมก็จะเป็นทางด้านอาจารย์รับเชิญ
อือฮึ อือฮึ อืม
นะครับไปไปสอนตามสถานที่ต่างๆรวมถึงเขียนตำราเกี่ยวกับเครื่องเสียงรถยนต์เนี่ย
ครับ มีเขียนตำราด้วยนะโอเค
ครับทั้งหมดเนี่ยสี่เล่มแล้วครับตอนนี้นะครับ
ในคลิปนี้นะครับ แล้วก็เป็นตอนพิเศษอันนี้นะครับ ก็จะมีอาจารย์อั๋นเนี่ยมาคอยให้ความรู้กับทุกท่านนะครับ
ครับ
เอาเป็นอันแรกก่อนเลยที่ทุกคนเนี่ยถามกันเยอะมากนะครับ
ใช่ครับเฮีย
การให้ความรู้เกี่ยวกับการดู power amp
เบื้องต้นดีกว่าเฮียเบื้องต้นนะครับ
เบื้องต้น เอาง่ายๆเลยว่าใครที่จะซื้อแอมเนี่ยนะครับ ดูของก่อน เบื้องต้นเนี่ย พอจะรู้ได้ว่าแอมตัวนี้ดีไม่ดี
ดูจากอะไรได้บ้างครับโดยการดูจากภายนอกเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยนะครับ
อืม ดูจากอะไรได้บ้าง ครับ
สักสามสี่อย่างเนี่ยเราก็สามารถรู้แล้วว่า power amp ของเราเนี่ยตัวที่เราจะเลือกเนี่ยมันดีจริงกับรถเราไหม
อืม ครับ
แค่นั้นเองครับ
เริ่มกันเลยไหม เอาลองมาดูอ่ะเอาแอมนี่เลย
ได้ได้เฮียได้ก็ ตัวนี้จะเป็นแอมในรุ่นของซีรีส์ของซีรีส์ C นะครับเป็นรุ่นตัวใหม่ล่าสุดของทาง
ครับ
ทาง Mercury นะครับ
อะไรที่ต้องสังเกตก่อนว่าแอมที่ดีเป็นยังไง
อันดับแรกเลยครับตัวเนี้ย
อืม
แค่เห็นหน้าตาเนี่ยมันก็นางฟ้าแล้วเฮียคือคือต้องบอกเทรนด์ก่อนครับเทรนด์เทรนด์ปัจจุบันเนี้ยเทรนด์สีทองกับสีดำเนี่ยกำลังมาทองดำเนี่ยนะครับเป็นเทรนด์ที่เขาเรียกเป็น
อืม อืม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 
แนวไฮโซนะครับ
ดู high-end หน่อย
ครับ high-end แน่ๆครับมองเบื้องต้นเนี่ยแอมตัวนี้ขนาดเล็ก
อืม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 
นะครับ เหมาะกันอันดับแรกเลยคือติดตั้งง่าย เล็กกระทัดรัด
คือคือเอาไปว่าอาจารย์อั๋นกำลังจะบอกว่าหาแอมที่ไซส์พอเหมาะกับรถ
ใช่ครับ
ถูกไหม
ใช่ครับ
อ่าทีนี้
ตรงนี้แหละครับ
แล้วถ้าดูมากกว่านั้นน่ะ จะดูอะไรว่า อ่า ถ้าดูภายนอกแล้วอะไรที่เขาควรจะมองว่า
อ่า ครับ
เอ้ย ตัวนี้ work ราคาหรือว่าคุณภาพน่าจะดีเนี่ย
ครับ ครับ
มีอะไรแนะนำบ้างอ่า
อันดับแรกเลยครับอันดับแรกเลยเราต้องคำนึงถึงเรื่องของ
ลองดู
ระบบไฟก่อนนะครับ
ระบบไฟโอเค
อันดับแรกเลยถามแล้วอาจารย์จะรู้ได้ไงว่าแอมตัวนี้มันกินไฟอะไรยังไง มันมี trick ง่ายๆครับโดยการดูที่ฟิวส์นะครับฟิวส์ตัวนี้
อืม อืม ดูที่ฟิวส์โอเค
มันสามารถบอกได้เลยว่าแอมมันสามารถทำงาน ความความสามารถสูงสุดของมันเนี่ย
อืม
ได้กี่วัตต์ วิธีคำนวณนะครับง่ายๆเลยอย่างสมมติอย่างรุ่นนี้ในรุ่นสี่แปดศูนย์เนี่ยใช้ฟิวส์สามสิบแอมป์สองตัวนะครับ
ดูวัตต์ใช่ไหม อืมอืมอืม อ่าฮะ
ให้เราก็คือเอาสามสิบแอมป์สองตัวเนี่ยมาบวกกันก็คือหกสิบแอมป์ถูกไหมเฮีย
อืมอืมอืม
แล้วเอาหกสิบแอมป์เนี่ยไปคูณแรงดันไฟที่เราใช้กันปกติก็คือ สิบสองจุดเจ็ด โวลต์
สิบสองจุดเจ็ดโวลต์โอเค
ใช่แล้วเฮีย
เดี๋ยวผมลองคูณดู
อ่าเฮียลองคูณดูเลยครับ
ก็หลักการง่ายๆให้ดูฟิวส์ก่อน
ฟิลก่อนเลยครับ
อ่าฟิวส์ก่อนนะสมมติอ่ะตอนนี้หกสิบแอมป์คูณสิบสองจุดเจ็ด
หกสิบเฮียคูณด้วย สิบสองจุดเจ็ดใช่ครับ
ได้เจ็ดร้อยหกสิบสอง
อ่าเจ็ดร้อยหกสิบสองเนี่ยนี่คือเขาเรียกกำลังขับวัตต์รวมของ
อืม
power amp แต่คราวนี้เฮียอยากจะรู้ว่าแอม
ตัวนี้ได้วัตต์รวมอ่า
ใช่ แต่อยากจะรู้ว่าถ้ามัน
เจ็ดร้อยหกสิบสองวัตต์เหรอ
ใช่และแต่ละ
โอเค
channel ได้กี่วัตต์เฮียต้องเอาสี่หารเข้าไปครับ
อ่า หารสี่ไอตัวนี้มันสี่ channel ใช่ไหม
พอเฮียหารด้วยสี่มันจะตกประมาณ ครับจะประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าวัตต์ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ร้อยเก้าสิบจุดห้าโอเค
อ่าหนึ่งร้อยเก้าสิบวัตต์ ซึ่งถามว่าต้องถามก่อนว่าแล้วมันจะบอกอะไรเรา เราเคยเห็นลำโพงมายี่ห้อไหมครับเฮียถือว่า
ครับ
รับ วัตต์ได้สูงสุดหนึ่งร้อยหกสิบวัตต์หนึ่งร้อยแปดสิบวัตต์นี่แหละครับถึงบอกแอมเราสามารถรองรับลำโพงที่กินวัตต์ขนาดนั้นได้แน่นอนอันที่สองที่ผมจะแนะนำให้ดูคือ
อืม อืม อืม
terminal เข้าสายอันนี้คือชุดสายไฟทั้งหมดนะครับสายไฟสายลำโพงทั้งหมดเนี่ยตรงเนี้ย
นี่ฮะดู terminal
สังเกตแอมตัวเนี้ย
กับชุดสายไฟทั้งหมด
อ่ะ มันถูกดีไซน์เป็นเขาเรียกในยุค ใหม่แล้วซึ่งไม่จำเป็นต้องใช้ terminal ที่ใหญ่ ปกติเนี่ยรู terminal พอเล็กเนี่ยทุกคนเข้าใจว่าอุ้ยต้องเป็นสายเบอร์เล็กอย่างเดียวใส่สายใหญ่ไม่ได้
อืมอืมอืม
ถามว่าดีตรงไหน เมื่อไหร่ที่เราเอาสายทองแดง
อืม
เต็มนะครับ สายสายเส้นใหญ่ขึ้นหรือเต็มสายฝอยก็แล้วแต่เนี่ยเข้าไปในระบบไฟเนี่ย
อืมอืม อืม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 
อันดับแรกเลยไฟมันจะอิ่มโอกาสที่ไฟมันจะย้อนเนี่ยมันจะมีน้อย
อืม
นี่แหละคือข้อดีของมันครับ
แต่เดี๋ยวผมสงสัยนิดหนึ่งคือคุณกำลังบอกว่า
ครับ
เอาเป็นว่าผมถามแทน ลูกค้าเลยนะ
ครับ
อ่ะดูให้แอมดีแต่คุณกำลังบอกขั้วสายเนี่ยหมายถึงว่า
ครับ
แอมที่ดีเนี่ยเขาจะให้ขั้วนี้มาด้วยถ้าถ้าเขามีอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาไม่ให้ขั้วนี้มาก็คือแอมไม่ดีหรอ
ครับ อ๋อไม่ใช่ครับเฮียผมก็เลยอธิบายว่า
นึกออกไหม
ตอนนี้มันเป็นแอมในยุคยุคยุคที่เล็กลงถูกไหมครับแต่พอแอมที่เล็กลงเนี่ยวงจรภายในเองอ่ะมันไม่สามารถ
อ่า อ่าอ่าอ่า นี่นี่นี่เข้าเข้าขั้วอย่างนี้นะ
อ่าครับมันไม่สามารถมี
มีอะแดปเตอร์โอเค
มีพื้นที่เพื่อสำหรับให้ใส่สายใหญ่ได้ถูกไหมครับ
อ่าฮะ
ทาง Mercury เขาก็เลยดีไซน์ให้เป็นอะแดปเตอร์ที่มันมีขนาดเล็กลงแต่
อืมอืม
terminal แต่สายก็ยังใช้เบอร์เดิมได้เหมือนเดิม
อืมอืม อืมอืม
กับแอมใหญ่ๆถูกไหมครับเฮียแค่นั้นเองครับ
อ่ะก็คือ เอาเป็นว่าน่าจะเป็นเรื่องความใส่ใจของ
ผลิตภัณฑ์
แต่เราผลิตภัณฑ์ดีกว่าเพราะว่าเขาอาจจะมาอย่างนี้แต่ว่าอันนี้เขามีอะแดปเตอร์ให้เพื่อให้เข้าได้
ให้สายได้ใหญ่ขึ้น
แต่ว่าอันนี้ผมก็มองว่าอันนี้ก็เป็น ประเด็นหนึ่งแต่ว่าเรามาดูอันอื่นก่อน
อ่ามันจะมีจุดที่สามอีกครับ
เพราะว่าที่น่าสนใจแรกคือฟิว
ครับ
นะเออวันนี้ผมเพิ่งได้ความรู้เพิ่มว่า แอมที่กำลังขับสูงๆเนี่ยให้ดูฟิว
ใช่ครับ
มันฟ้องเลยอันนี้ได้ความรู้ที่ดีแล้วตะกี้บอกถึงขั้วเนี่ยอันนี้ก็น่าจะให้ความรู้เรื่องนี้นะ
ครับ คือสังเกตง่ายๆครับ power amp เนี่ยมันจะมีอยู่สองแบบหัว อาร์ ซี เอ เนี่ยจะมีอยู่สองแบบแบบที่หนึ่งก็จะเป็น อาร์ ซี เอ ธรรมดากับแบบที่สองเป็น Tiffany Jack ถามว่าต่างยังไง terminal ที่ Mercury ใช้เนี่ยเป็น Tiffany Jack และเฮียสังเกตมันจะมีเหมือนหกเหลี่ยมล็อกไว้ทีนึงข้อดีคือ อาร์ ซี เอ แบบนี้มันจะมีความแน่นหนามากกว่าแล้วก็ วัสดุภายในเนี่ยค่อนข้างที่จะดีกว่าแบบ อาร์ ซี เอ ทั่วไป นะครับอันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่ดูแอม high-end ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็น Tiffany Jack
ทีนี้เอางี้เราเราหยิบแอมตัวที่เดี๋ยวเราจะให้ดูภายในมาก่อนอ่าโอเค
อ่าตัวนี้ตัวนี้
เขาเรียก get นิดนึงอ่ะมาดูนิดนึงดูนิดนึงดูนิดนึงอ่ะทุกท่าน
อันเนี้ย terminal จะต่างกันแล้ว
เข้ามาดูครับตัวนี้เนี่ยทิฟฟานี่เนี่ยหัวแจ็คเป็นงี้มีล็อกมันจะแน่นมากเวลาใส่ อาร์ ซี เอ ปุ๊บแทบไม่ขยับเลย
ใช่เฮีย
แต่ถ้าหัวแจ็คแบบไม่ใช่ทิฟฟานี่ทั่วไปเป็นงี้ เห็นไหมผมกดปุ๊บมันมี
มันจะ
ขยับ
ให้ตัวได้
ยวบเข้าไปได้
แล้วพอใช้นานๆมันจะเจอปัญหาใหญ่เฮียพวกนี้ คือถ้ายิ่งสาย อาร์ ซี เอ ไม่มีคุณภาพเนี่ยดึงปุ๊บไอ้ขั้วนี้มันหลุดออกมาด้วยเลย
ผมเจอบ่อยผมติดตั้งสมัยก่อน
นั่นแหละครับนั่นแหละครับ
กดไปปุ๊บสังเกตว่าเสียบเจอหัวแจ็คดีๆแน่นๆปุ๊บดึงเข้าดึงออกปุ๊บ
มันหลุด
เสียงโคกแขกโคกแขกเลย
แล้วมันมีปัญหา
อันนี้จะชัวร์กว่า
ใช่ครับแล้วมีปัญหาด้วย
นี่คือดูที่ขั้วแล้วมีดูอะไรอีกถ้าดูภายนอก
อันที่สาม จุดเนี้ยผมจะบอกเลยว่าจุดสำคัญเลยครับถ้าท่านมีความรู้ตรงนี้ไว้ท่านสามารถเลือกแอมดีๆกับลำโพงได้เลยครับเฮีย ให้มาดูที่ high pass ครับ
high pass โอเค
ชุด crossover ปกติเนี่ยถ้าแอมทั่วไปมันจะเขียนว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ถึง สิบสอง เค แต่ Mercury ตัวนี้ เขียนที่ ห้าสิบ เฮิร์ตซ์ครับเฮีย ถึง สองร้อยห้าสิบ ถามว่าดีตรงไหนอ่าคราวนี้ผมอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงในเรื่องของชุด crossover ลำโพงเราเคยสังเกตกันไหมครับที่ข้างกล่องลำโพงมันจะมีเขียนเลยว่าอันเนี้ย frequency response ก็คือความถี่ตอบสนองอ่ะมันลงต่ำได้สุดเท่าไหร่บางยี่ห้อลงได้ถึงหกสิบเฮิร์ตซ์บางยี่ห้อเขียนแปดสิบบางยี่ห้อหนึ่งร้อยยี่สิบแสดงทำให้เรารู้แล้วว่าถ้าลำโพงที่กินวัตต์ เอ่อความถี่ต่ำเนี่ย ตัวนี้สามารถรองรับได้เลย แล้วก็สามารถตอบสนองได้แอมอีกสามตัวได้สบายกับลำโพงสามตัวนั้นได้หมด แต่ถ้าแอมที่มันมีเขาเรียก ความถี่หรือ crossover ที่ไม่ดีเนี่ยอาจจะเป็นที่หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมตัวนั้นไม่สามารถตอบสนองกับลำโพงที่เราจะเลือกแบบหกสิบได้แล้ว นี่คือข้อดีของมันอีก
โอเค ผมน่าจะสรุปนี้ว่า Dynamic Range ไม่ใช่ Frequency Range ก็
อ่า frequency range
คือ ความถี่ตอบสนองเนี่ย
ครับ
คือหูมนุษย์เนี่ยฟังตั้งแต่ ยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์ถึง ยี่สิบ เฮิรตซ์ถูกป่ะ
ยี่สิบเฮิร์ตซ์ใช่ครับเฮียถูกครับ
คุณลองบอกว่าถ้าดูตัวเลขตรงนี้นะดูตัวเลขตรงนี้ถ้าแอมที่คุณภาพต่ำหน่อยเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ตัวเลขตรงนี้ จะไปไม่ได้กว้าง
ใช่ครับ
ใช่ไหมอย่างเช่นตะกี้คุณบอกว่าแอมบางตัวที่ไม่แพงเนี่ย
ถูกครับ ครับ
มันไปสูงสุดแล้วต่ำสุดให้สังเกตจุดต่ำสุดเนี่ยมันจะอยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบ
ครับ ร้อยยี่สิบใช่ประมาณนั้นครับ
อ่ามาได้แค่หนึ่งร้อยยี่สิบก็หมายความว่าความถี่ต่ำๆไม่ค่อยมา
ครับ ใช่ครับ
แต่ถ้าแอมที่ดีนะครับเห็นไหมมันจะลงมาถึงนี่ตัวนี้ตัวเลขหกสิบใช่ไหมหรือห้าสิบเนี่ย
ห้าสิบครับอันนี้ห้าสิบเลยครับ
อ่าห้าสิบก็แสดงว่ามันลงได้ต่ำก็หมายถึงว่ามันอนุญาตให้สัญญาณทุกความถี่มาได้มากขึ้น
ใช่ครับเฮีย ใช่ครับ
อ่าอันนี้ก็โอเค work ทำให้มองเห็นอย่าลืมครับตัวเลขนี้
นี่แหละครับ สำคัญนะครับ
ความถี่สูงและต่ำนะครับถ้าลงได้เลขต่ำหมายว่าเลขน้อยยิ่งดี
ครับ ใช่ครับ
เขาจะงงไหมเนี่ย
ไม่น่างงเฮียเพราะอันนี้เป็นจุดดูง่ายสามจุดหลักๆเลยครับมันจะมีอยู่ประมาณนี้เองดูการดูแอมภายนอกเบื้องต้นนะเฮียยังไม่เกี่ยวกับเราเปิดซิงค์นะครับ
ไม่งงนะโอเค อ่าโอเค น่า อืมอืมอืม อ่าโอเคนั้นสรุปว่าถ้าสมมติซื้อแอมมาตัวหนึ่งจะดูภายนอกก่อนที่จะเลือกเนี่ยนะฮะดูสามอย่างอย่างแรกคือดูฟิล
ครับ
อันนี้ผมชอบ ฟิลใหญ่หมายถึงว่าภายในอนุญาตให้ กำลังไฟได้สูงนะครับกำลังวัตต์จะสูง
ครับ ใช่ครับ
สองก็คือดูเกี่ยวกับนี่ครับหัวแจ็คหัวแจ็คเนี่ยถ้าใช้หัวแจ็คทิฟฟานี่หมายถึงว่าทิฟฟานี่หมายถึงหัวล็อกหกเหลี่ยมเนี่ย
ครับ ครับ
มันจะทำให้
แน่นหนาขึ้นด้วยครับ
แน่นหนาขึ้นนะครับไม่มีปัญหาเรื่องสัญญาณเข้าออกของแขกซึ่งอันนี้ผมเคยเจอผมติดตั้งอยู่เมื่อก่อนเจอประจำ
ใช่ครับ ครับ จริง ครับ
ผมชอบแบบนี้
ครับ
และที่สามก็คือดูตัวปรับเนี่ยที่เป็นภาค crossover ของมันเนี่ย
ครับ
ถ้าลงได้ต่ำนะครับ
อืม
ยิ่งความถี่ต่ำเท่าไหร่เนี่ยก็หมายว่าความถี่เสียงจะมาได้มากเท่านั้น
ถูกต้องครับ
ก็ฟังได้ดีขึ้น
ถูกต้องครับ
อันนี้คือดูภายนอกนะครับ
นี่ภายนอกครับ
ทีนี้ดูภายในกันอีกหน่อยมาดูว่าอ่ะให้ดูก่อนแอมแอมปกติก่อน
คราวนี้ ให้ดูทีละตัวก่อน อ่านี่นะครับ
แล้วจะเอาแอมปกติกับแอมดีมาไหม
ให้ดูนิดนึง อ่าเดี๋ยวมีผมมีมาด้วยแอมดีมาเนี่ยนะครับ
โอเคแอมปกติอ่ามา
อันดับแรกเลย
นี่คือแอมทั่วไปที่เรายังบอกว่าไม่ใช่แอมแบบ
อ่า
แอมแบบถูกๆตัวไม่ถึงพันนะเราเราไม่เอาพวกนั้นมาดูนะเอาดูแอมราคาต่ำก่อน
ครับ ครับ
คือตัวนี้กับแอมที่ราคาสูง
ครับ ครับ
ยังไม่บอกว่ายี่ห้ออะไรเราจะไม่พูดเรื่องนี้เราแค่ดูวงจร
อย่ายังยังไม่ยังไม่ ยังไม่ดูยี่ห้อ ใช่ครับ
อ่ะนี่ตัวนี้ตัวไม่แพงราคาต่ำมีอะไรที่แตกต่างจากตัวแพงบ้าง
อ่า อ่าอันนี้อันนี้ก็น่าจะเป็นในเรื่องของทางร้านค้าติดตั้งแหละ
อืม อืมอืมอืม
ที่จะต้องมีความรู้เพิ่มเติมเข้าไปนะครับ
อืมอืม
อันดับแรกเลยที่เราต้องมองกันเลย
อืม
คือหนึ่ง ชุดระบบการเข้าสายนะครับ
อืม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 
สังเกตขาที่เราเห็นเนี่ยนะครับ
อืมอืม
เนี่ยนะครับเฮียขาที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ย อันนี้คือเป็นโลหะชุบ นะครับ
อืม
แต่ถ้าเป็น power amp ที่มันคัดเกรดเนี่ย
อืม
พวกสะพานไฟทั้งหลายนะครับ จะเป็นทองเหลืองแล้ว
โอเค
ข้อดีของทองเหลืองก็คือจะนำสัญญาณได้ดีกว่า
อืมอืมอืม
สังเกตนะครับเฮีย
โลหะเนี่ยคุณภาพของโลหะที่ผ่านอ่ะ
ครับ ใช่ครับ
ที่นำดีที่สุดคือเงินใช่ไหมรองมาคือทองแดง
ครับ
รองมาคือทองเหลือง
ครับ ใช่ครับ
เหล็กเนี่ยก็จะด้อยลงไปอีกอันนี้คือขั้วต้นทุนก็จะต่ำกว่าทองเหลืองนะเห็นไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้าเป็นเหล็กเนี่ยสังเกตได้ว่าสีมันออกแบบ ช้ำเลือดช้ำหนองหน่อยนะมันจะไม่ค่อยไม่ค่อยทองเท่าไหร่
ใช่แล้วเฮีย ใช่แล้ว
อ่ะแล้วมีตรงไหนอีก
อันที่สองก็คือเรื่องของ
อืม
capacitor หรือที่เราถูกเรียกว่าตัวเก็บประจุไฟ
capacitor โอเค ตัวเก็บประจุ
สังเกตนะครับ power amp ดีๆ ในโลกเนี่ยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
จะใช้ยี่ห้อเอลนา นะครับข้อดีของเอลนาคืออะไร
อืม
capacitor เขาจะมีประจุที่แท้นะครับ ไม่ใช่ประจุเทียม
อืมอืม
เช่น เอาเขียน สามพันสามร้อย ไมโครฟารัด
อืม
ทำงานจริงแค่ สามร้อย ฟารัดซึ่งมันไม่ใช่
อ๋อ
มันก็จะน้อยไป แต่ถ้าเป็นตัวธรรมดาที่สังเกตนะครับ อันเนี้ยเป็นยี่ห้อ
อืมอืมอืม
no name แล้ว
อืมไม่มียี่ห้ออันนี้
และ คุณภาพก็จะเราไม่ทราบว่ามันคุณภาพเนี่ยเก่าเก็บมามาใช้งานเนี่ย
อืมอืมอืม
วันดีคืนดีอาจจะระเบิดหรือเปล่า แต่ถ้าเป็นของเนี่ยตัวเนี้ย
อืมอืมอืม นี่ฮะ
คุณภาพดีแน่นอน
อยากให้โค้ชมาดูค่าคุณภาพที่ดีหน่อยนะครับยี่ห้อมันจะเป็นยี่ห้อ
นะครับ นะครับ
มันจะมี
จะมีเขียนเอลน่าเลยครับใช่ครับ
โลโก้เขียนว่าเอลน่าอยู่
ถูกต้องครับ ถือว่าใช้ได้เลยครับ
เอาง่ายๆว่าความเพี้ยน
ครับต่ำครับ
ก็จะน้อยใช่ไหมคือมายังไงประจุเต็มว่างั้นเถอะแต่ว่าตัวถูกหน่อยก็คือมันก็ค่อนข้างจะเพี้ยน
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ ครับ
อันนี้อันนี้ผมก็บอกจริงว่ามีผลจริงเพราะว่า
ครับ
ถ้าแอมวงจรขนาดนี้เนี่ยนะ ผมบอกได้เลยว่า
ครับ
ผมลองมาสี่ตัวเนี่ยฟังเสียงจากลำโพงคู่เดียวกันเสียงไม่เหมือนกันสักครั้ง
ครับ ถูกครับเฮีย จริงครับ
ความแม่นยำจะต่างไป
ใช่ครับ
อ่านี่อันที่สองอ่า
และอีกอ่า และอีกจุดหนึ่งผมขออยากอ่านในในในคลิปนี้ผมอาจจะให้ดูแค่สามจุดนะครับ
อืมอืมอืม
จุดสุดท้าย อ่าให้ให้ทางกล้องมองมาทางที่เขาเรียกชุดภาคขยายนะครับ
อืม ชุดภาคขยายนะครับ
ไอตัวปรับต่างๆเนี่ยอันเนี้ยจะเป็นเขาเรียก
อ่าฮะ
วี อาร์ เกือกม้า
แกน วี อาร์ ใช่ใช่
อ่าแกนวี อาร์ ข้อดีของมันคือหนึ่งราคาถูกครับ
ตัวนี้ไม่กี่บาท
แต่ข้อเสียมันคือค่าความเพี้ยนสูง นะครับแต่พอแอมที่มีคุณภาพมากขึ้น
อืม
อ่าอยากให้ close ดูตรงตัวที่ผมจะเอียงให้ดู นะครับ
ดูเข้ามาตรงนี้ดูเข้ามาพอดีวงจรเขาปิดอยู่
อ่าเข้ามาด้านในเลย ใช่ครับ อันนี้อันอันอันนี้คือเกรดเกรดของดี
จะมองเห็นเขาเรียกว่าอะไร
อันนี้เป็นเป็น
ที่มองเข้าไปในนี้เขียวๆเนี่ยเห็นไหม
ถูกครับ เขาเรียก วี อาร์ ไอ ซี ครับ
วี อาร์ ไอ ซี โอเค
ใช่ครับ ข้อดีของมันเลยก็คือหนึ่งค่าความเพี้ยนต่ำ
อืม อืมอืมอืม
อันที่สองเนี่ยที่ดีเลยคือว่าการให้สัญญาณเสียงออกไปเนี่ย ไอเสียงเคาะแก๊กเคาะแก๊กก็จะไม่ค่อยมีแล้ว
อืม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 
จะตัดปัญหาตรงนั้นออกไปนะครับแล้วก็ความแม่นยำในการปรับจูนจะมีสูงมากกว่า
ใช่ใช่ โอเค
นี่แหละครับเฮีย
อันนี้อันนี้ผมบอกได้เลยนะฮะอันนี้ก็เจอมาคือถ้าแกน วี อาร์แบบนี้เราจะสังเกตเห็นไหมว่า
อืมครับ
เวลาใช้ไปนานๆเนี่ย
ครับ
ฝุ่นเข้าเนี่ย
ครับ
มันจะมีเสียงแบบเดี๋ยวดังบ้างไม่ดังบ้าง
ถูกครับ
หมุนเกณฑ์ก็คอกแคกคอกแคก
ถูกต้องครับ
มันเกิดจาก volume วี อาร์ แบบนี้ถ้าตัวเนี้ย แทบไม่มีปัญหานั้น
ใช่ครับเพราะมันเนื่องจาก
นะครับ อืม
ผงฝุ่นอะไรมันไม่สามารถเข้าไปได้อยู่แล้ว
อืมอืมมันกันนะครับอยากจะให้ดูสองตัวนี้เทียบนิดหนึ่งคือเห็นไหมครับดูลายปริ้นวงจร
ใช่แล้ว ครับ วงจรใช่ครับ
ลายปริ้นวงจรนิดหนึ่งก็คือว่าอันเนี้ย อันเนี้ยเขาเรียกเป็นน่าจะเป็นวงจร มากกว่าหนึ่งชั้นใช่ไหมอันนี้เป็น
ตัวนี้พินเป็นเป็น P พี ซี บี Double พี ซีบี
double layer
ครับก็คือเป็นเป็นเอ่อสอง layer ครับ
แล้วเอาสุดกว่านั้นตัวนี้เห็นไหมเป็นเคลือบทองเคเลย
ถูกต้องครับ
เพราะว่า อันหนึ่งที่ดีถ้าเกิดทำได้ระดับนี้หมายถึงว่าบ้านเราเนี่ยเมืองไทยอากาศร้อน
ใช่ครับเฮียถูกต้องเลยครับ
จอดไว้เนี่ยนะถ้าพวก layer เดียวอ่ะมันทิ้งไปนานๆลายปริ้นมักจะร่อน
ใช่ครับมันจะเจอปัญหาใช่ครับมันเจอปัญหาตรงนั้นแล้วก็ให้สังเกตอีกอย่างนะเฮียสเปคสองตัวเนี้ย
มันจะเสียเร็ว อือฮึ อืม
คือที่คู่มือกำหนดมาว่าวัตต์เท่ากันนะครับ
อืม
แต่ดูลายวงจรดูภายในผมบอกเลยต่างกันเยอะครับ
อืมอืม อืมอืมอืม
ยังไงตัวเนี้ยเต็มกว่าแน่นอน
วัตต์เต็มกว่า
วัตต์เต็มกว่าแน่นอนครับ
ก็ผมผมบอกตรงผมดูด้วยตาเนี่ยนะ
แล้วดูจากการจัดการเรียงวงจรนี่ต่างเลยครับ ครับเฮีย
ถ้าคุณไม่ลงรายละเอียดถ้าผมดูอันนี้ก็ว้าวกว่าละ
<laughs> นี่แหละครับเมื่อเบื้องต้น
โอเคก็ เบื้องต้นนะเราใช้
ของของคลิปนี้ อ่า
เวลากับคลิปนี้เยอะแล้ว สรุปสรุปเลยแล้วกัน
ครับ
นะครับว่าถ้าท่านจะเลือกแอมป์ที่ดีนะครับ
ครับ
ถ้าดูภายนอกอันแรกเลย วันนี้ผมได้ความรู้เพิ่มคือเรื่องฟิล
ครับ
ฟิลที่ใหญ่นะครับก็จะสะท้อนให้เห็นว่าแอมป์ตัวนี้วัตต์เต็มจริงหรือเปล่า
ใช่ครับ
โดยการเอาขนาดฟิลคูณ สิบสองจุดเจ็ด หารจำนวน channel
ถูกต้องครับ
นะครับอย่าลืมนะครับก็จะได้แบบนั้น ต่อมาก็คือขั้วนะอันนี้เห็นจากสายตาขั้วแบบนี้
ทิฟฟานี่แจ็คครับ
มันก็สอดคล้องทำให้การติดตั้งเนี่ยมันเขาเรียกว่า ทนทานและง่ายขึ้นนะครับ
ครับ
นะแล้วก็อันที่สามครับก็คือเรื่องของ frequency range ของการปรับ
ครับ
crossover
ครับใช่ครับ
ถ้า ลงได้เขาเรียกว่า frequency range กว้างก็จะทำให้เสียงยิ่งดีขึ้น
ครับ ถูกต้องครับ
ที่เหลือก็คือด้านในนะครับที่บอกนะครับ สามสี่ อย่างนี้ครับ capacitor ขั้วเข้านะครับ
ครับ ครับ แล้วก็
เกณฑ์ปรับตัวนี้ตัววีอาร์
เกณฑ์ใช่ครับเกณฑ์วีอาร์ขยายครับ
นะครับแล้วก็ลายปริ้นวงจรนะครับ
ครับ
โอเค ก็น่าจะพอได้ความรู้เกี่ยวกับการดู
ครับเฮีย
power amp มากขึ้นนะ
ครับ ใช่ครับ
ก็หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกท่านเนี่ยก่อนจะซื้อ power amp เนี่ยจะทำให้เห็นว่าคุณก็ได้เลือกได้ถูกต้อง
ถูกต้องเลยครับเฮีย
นะครับทำให้เราซื้อของได้คุ้มค่าขึ้น
คุ้มทุกบาททุกสตางค์ที่เราลงทุนกับมันครับ
นะครับ โอเค ก็ขอบคุณอาจารย์อั๋นมากครับแล้วก็เดี๋ยว
ครับผม
จะฝากทุกท่านไว้ว่าถ้าใครเนี่ยนะครับมีคำถามเกี่ยวกับเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ
ครับ
นะครับเดี๋ยวเราตั้งใจว่ารอบหน้าเนี่ยเราคุยกันไว้แล้วว่าจะมาพูดถึงเรื่องลำโพง นะครับแต่ว่าถ้าใครสงสัยเกี่ยวกับเครื่องเสียงรถยนต์หรือการดูอะไรเกี่ยวกับระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับสอบถามมาได้ที่คลิปนี้ครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะอ่านแล้วเราจะสิ่งเหล่านั้นน่ะนะครับมาทำคลิปเพิ่มเติมให้ความรู้ทุกท่าน
ครับ ครับ
นะครับ โอเค
ยินดีครับ
ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอ จบเพียงเท่านี้แล้วกัน
ครับผม
ขอบคุณอาจารย์อั๋นมาก
ขอบคุณครับเฮียครับขอบคุณครับ
โอเค แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับทุกท่านครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ